ถ้าใครได้ตามข่าวอวกาศในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ก็คงจะได้ยินว่าโลกจะมีดวงจันทร์ดวงที่ 2 ปรากฏขึ้น แต่มันจะเป็นดวงจันทร์ดวงเล็กๆ หรือที่เรียกว่ามินิมูน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10 เมตรเท่านั้น ซึ่งก็เล็กมากเมื่อเทียบกับดวงจันทร์ของโลกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3,474 กิโลเมตร ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะโคจรมาใกล้โลก และจะตกอยู่ใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นการชั่วคราว ทำให้มันโคจรรอบโลกในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ด้วยระยะที่ห่างประมาณ 4.5 ล้านกิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าใกล้พอสมควรในแง่ดาราศาสตร์ ก่อนที่มันจะโคจรห่างออกจากโลกในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน และนักวิทยาศาสตร์ก็เรียกดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ว่า 2024 PT5 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่ามันน่าจะมาจากแถบดาวเคราะห์น้อยที่เป็นกลุ่มหินที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ในวงโคจรที่ใกล้เคียงกับโลก และมีลักษณะเป็นวัตถุใกล้โลกหรือ NearEarthObjec หรือที่เรียกสั้นๆว่า NEO แล้วการมีดวงจันทร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวงเนี่ยก็ทำให้นักดาราศาสตร์ในตอนนั้นตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยครับ ถ้าใครตามข่าวอวกาศเป็นประจำก็คงจะรู้ว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โลกเราเคยมีมินิมูนแบบนี้ อย่างในปี 1981 และปี 2022 ก็เคยมีดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า 2022 NX1 ที่มาเป็นมินิมูนเหมือนกันครับ แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงมินิมูนพวกนี้กันครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วโลกเรามีดวงจันทร์ดวงที่ 2 อยู่แล้ว มันชื่อว่า Kamoʻoalewa ซึ่งมันก็เป็นดาวเคราะห์น้อยดวงเล็กๆ ที่ดูเหมือนว่ามันอาจจะโคจรใกล้โลกแบบนี้มานานแล้วกว่าล้านปีครับ ซึ่งมันจะต่างจากวัตถุใกล้โลกอื่น ที่จะมีวงโคจรเสถียรใกล้โลกไม่นาน แค่หลักเดือนหรือไม่กี่ปีเท่านั้น แต่เจ้าวัตถุนี้กลับมีความเสถียรนานเป็นล้านปี และคลิปนี้เราจะมารู้จักกับดวงจันทร์ดวงที่ 2 ดวงนี้กันครับ แต่การจะดูดาวในอวกาศได้ นอกจากเราจะมีกล้องที่ดีแล้ว เราก็ต้องมีดวงตาที่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยแว่นสุดแกร่งและโคตรเท่อย่าง Ophtus แว่น Ophtus Hover 2.0 ที่ผมใส่อยู่นี้ก็ทำมาจากนิตินอลหรือว่านิกเกิลผสมไทเทเนียมที่มีความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นสูงมากๆ สามารถคืนรูปร่างได้เหมือนใหม่ ถูกออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งาน ไม่ต่างจากยานสำรวจอวกาศเลยครับ และจริงๆแล้วนิตินอลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัสดุที่ NASA กำลังศึกษา เพื่อจะใช้ในการผลิตยานสำรวจอวกาศอยู่นะครับ ไม่ว่ามันจะถูกบิดงอ ถูกทับ ถูกเหยียบ มันก็สามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ ดังนั้นหายห่วงเรื่องความทนทานเลยครับ หรือถ้าใครชื่นชอบอาเนีย ช่วงนี้ Ophtus ก็มีแว่นซีรีส์ Spy X Family จำหน่ายอยู่นะครับ มีทั้งแว่นแก้มอมชมพูวากุวากุ และแว่นกันแดด Spy X Family ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Ophtus หรือจะไปดูที่หน้าร้านก็ได้เลยครับ แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาท และทำให้ Ophtus จ้างพวกเราต่อไปนานๆครับ ย้อนกลับไปในคืนวันที่ 27 เมษายน ปีคศ 2016 ที่หอดูดาวแพนสตาร์วันซึ่งตั้งอยู่บนยอดภูเขาฮาเลอากาลาในรัฐฮาวาย มันคือกล้องดูดาวอันทรงพลังที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับภัยคุกคามจากวัตถุอวกาศ มันได้จับภาพวัตถุขนาดเล็กดวงหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในท้องฟ้าใกล้โลกของเราครับ วัตถุนี้มีการเคลื่อนที่ที่แปลกประหลาดจนเป็นที่น่าสนใจของนักดาราศาสตร์ทั่วโลก ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็ตั้งชื่อชั่วคราวให้มันว่า 2016 HO3 และภายหลังในปี 2019 มันก็ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า Kamoʻoalewa ที่เป็นภาษาฮาวายแปลว่าวัตถุท้องฟ้าที่แกว่งหรือว่าเคลื่อนที่ไปมา เพราะว่าการเคลื่อนที่ของมันดูโยกเยกไปมา เมื่อมองจากโลกครับ Kamoʻoalewa เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กมากๆ มันเป็นทรงยาวรี มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10 จนถึง 100 เมตร หรือมีรูปร่างขนาดประมาณเทพีเสรีภาพรวมฐานนั่นแหละครับ และด้วยความที่มันมีขนาดเล็กมากๆ พื้นที่ผิวน้อย และผิวแทบจะไม่สะท้อนแสงเลย นั่นก็ทำให้เรามองเห็นมันได้ยาก แถมวงโคจรส่วนใหญ่ของมัน ก็จะอยู่ในมุมที่อับแสงอาทิตย์ มืดเกินไปจนเรามองไม่เห็นมัน หรือไม่ก็อยู่ด้านเดียวกับดวงอาทิตย์ที่สว่างจ้าเกินไป จนไม่สามารถส่องกล้องไปมองในบริเวณนั้นได้ แล้วด้วยความที่เล็กมากๆของมันเนี่ย ก็ทำให้กล้องทั่วไปมองหามันไม่เจอ จะต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่มากๆ อันดับต้นๆของโลกเท่านั้น ถึงจะสามารถตรวจจับมันได้ และมันก็จะมีช่วงเวลาอยู่ในมุมที่เรามองเห็นสะดวก ปีละแค่ไม่กี่สัปดาห์ในช่วงเดือนเมษายนเท่านั้นครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์แปลกใจเลยก็คือ มันหมุนรอบตัวเองเร็วมาก Kamoʻoalewa เนี่ยใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง1ครั้งประมาณ 28-29 นาทีเท่านั้น เรียกว่าแทบจะเป็นก้อนหินควงสว่านกลางอวกาศก็ว่าได้เลยครับ แล้วความเร็วในการหมุนนี้ก็บอกใบ้เกี่ยวกับโครงสร้างของมันได้ครับ ดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นส่วนใหญ่จะมีโครงสร้างเป็นกองหินหรือว่า rubble pile ที่จะเป็นเศษหินหลายๆชิ้นมารวมตัวกันอย่างหลวมๆด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวมันเอง มันเลยไม่สามารถหมุนรอบตัวเองเร็วเกินไปได้ ถ้ามันหมุนรอบตัวเองเร็วเกินไป แรงเหวี่ยงจะทำให้เศษหินแตกกระจายออกจากกัน นั่นแปลว่า Kamoʻoalewa ไม่ใช่กองหินแบบดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ แต่น่าจะเป็นชั้นหินแข็งที่เป็นเนื้อเดียวกัน คล้ายกับก้อนหินขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า monolithic ในตอนต้นคลิปผมได้บอกว่า Kamoʻoalewa เป็นดวงจันทร์ดวงที่2ของโลกใช่ไหมครับ ซึ่งในสื่อต่างๆก็บอกแบบนั้นแหละครับ แต่จริงๆแล้วการจะเรียกมันว่าเป็นดวงจันทร์ดวงที่2ก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ เรามาดูดวงจันทร์จริงๆของเราก่อนนะครับ ดวงจันทร์ที่เราเห็นอยู่ทุกคืนเนี่ย มันอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 384,400 กิโลเมตร ซึ่งมันก็อยู่ในขอบเขตแรงโน้มถ่วงของโลก หรือก็คือเขตอิทธิพลแรงโน้มถ่วงที่ดาวเคราะห์สามารถครองดาวบริวารไว้ได้ โดยที่ไม่ถูกดวงอาทิตย์ดึงออกไป แล้วเราก็เรียกขอบเขตนี้ว่า HillSphere สำหรับโลกเราก็มีขอบเขต HillSphere ประมาณ 1.5 ล้านกิโลเมตร แต่ว่า Kamoʻoalewa เนี่ยอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 4.6 ล้านกิโลเมตร อยู่นอกขอบเขต HillSphere ดังนั้นความโน้มถ่วงจากโลกไม่สามารถดึงดูดมันมาให้เป็นดาวบริวารได้ครับ มันเลยไม่ใช่ดวงจันทร์ของโลกที่แท้จริงครับ และจริงๆแล้วมันไม่ได้โคจรรอบโลกครับ มันกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ต่างหากแหละครับ โดยมันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 0.9 ถึง 1.1 AU และใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 366 วัน ทั้งระยะห่างจากดวงอาทิตย์และความเร็วในการโคจรใกล้เคียงกับโลกมากๆเลยครับ แต่วงโคจรของ Kamoʻoalewa จะมีความเป็นวงรีเล็กน้อย เยื้องศูนย์นิดหน่อย และทำมุมเอียงประมาณ 8 องศากับระนาบของโลก ทำให้เมื่อเรามองจากโลก ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ดูเหมือนจะเคลื่อนที่แกว่งไปมา บางครั้งก็อยู่ด้านหน้าของโลก บางครั้งก็อยู่ด้านหลังของโลก ดูคล้ายกับว่ามันกำลังโคจรรอบโลกด้วยโคจรที่แปลกประหลาดครับ แล้วนักดาราศาสตร์ก็นิยามดาวเคราะห์น้อยแบบนี้ว่า ดาวบริวารกึ่งดวงจันทร์ หรือ QuasiSatellite หรือก็คือวัตถุที่ไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกตรึงไว้โดยตรง แต่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะและความเร็วที่ใกล้เคียงกับโลก จนดูราวเหมือนกับว่ามันติดตามโลกไปเรื่อยๆ และจากมุมมองบนโลกมันก็ดูเหมือนกับว่ามันกำลังโคจรรอบโลกอยู่ แม้ในความเป็นจริงมันจะไม่ใช่แบบนั้นครับ แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับ วงโคจรของ Kamoʻoalewa เนี่ยยังประหลาดได้มากกว่านี้อีก นั่นก็คือมันสามารถเปลี่ยนวงโคจรจากแบบ QuasiSatellite ไปเป็นวงโคจรอีกประเภทที่เรียกว่า Horseshoe Orbit หรือวงโคจรเกือกม้าได้ครับ ลองนึกภาพวงโคจรของโลก เป็นเส้นวงกลมใหญ่รอบดวงอาทิตย์ วัตถุที่มีวงโคจรเกือกม้า จะโคจรใกล้เคียงกับโลก แต่จะไม่ข้ามวงโคจรของโลกไปตรงๆ แล้วแทนที่มันจะโคจรรอบโลก มันจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่คล้ายกับเกือกม้า หรือว่ารูปตัวยูขนาดใหญ่ เมื่อวัตถุเข้าใกล้โลก อิทธิพลแรงโน้มถ่วงจะปั่นป่วนวงโคจรของมัน ผลักมันให้เคลื่อนที่ออกห่างไป และเมื่อมันออกห่างจากโลกไกลจนเพียงพอ มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง จนกระทั่งตามโลกมาทัน แล้วความโน้มถ่วงของโลกก็จะดึงมันให้กลับมาเคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามใหม่ สลับไปมาเช่นนี้ตลอดเวลา กลายเป็นรูปทรงคล้ายเกือกม้า แต่ภาพนี้เป็นภาพในมุมมองที่โลกกำลังอยู่นิ่งนะครับ ความจริงแล้วโลกกำลังเคลื่อนที่ตลอดเวลา ของจริงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นักดาราศาสตร์ก็คำนวณได้ว่า Kamoʻoalewa ได้อยู่ในวงโคจรแบบ QuasiSatellite มาแล้วประมาณ 100 ปี แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกประมาณ 300 ปี ก่อนที่มันจะค่อยๆเปลี่ยนวงโคจรให้กลายเป็น Horseshoe Orbit ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณได้ว่ามันจะอยู่ในสถานะแบบ Horseshoe Orbit อีกประมาณ 100 ปี ก่อนจะเปลี่ยนกลับเป็น QuasiSatellite อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วนแบบนี้เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ไปอีกหลายล้านปีเลยทีเดียวครับ คำถามถัดไปที่น่าสนใจเลยก็คือ แล้วเจ้า Kamoʻoalewa เนี่ยมันมาจากไหน นักวิจัยจาก University of Arizona ก็ได้ใช้กล้อง Large Binocular Telescope หรือว่า LBT และ Lowell Discovery Telescope หรือ LDT เพื่อสังเกตสเปกตรัมของแสงที่สะท้อนออกจากพื้นผิวของ Kamoʻoalewa ถ้าให้พูดถึงวิธีการนี้แบบง่ายๆเลยก็คือ เวลาแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบกับพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย แสงนั้นก็จะสะท้อนกลับมาใช่ไหมครับ แต่ว่าแสงก็จะไม่ได้สะท้อนกลับมาทั้งหมดครับ มันจะมีบางความถี่ของแสงที่บางย่านความถี่เนี่ยจะถูกผิวของดาวเคราะห์น้อยดูดเข้าไปทำให้แสงที่ความถี่นั้นไม่สะท้อนกลับมาให้เราเห็น แล้วความถี่ของแสงที่หายไปเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร คือธาตุหรือว่าสสารต่างๆ มันจะมีคุณสมบัติในการดูดซับแสงที่ความถี่ที่แตกต่างกันครับ ถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถหาได้ว่าแสงที่สะท้อนกลับมานั้นมีย่านความถี่ไหนหายไป เราก็สามารถบอกได้ว่าผิวที่สะท้อนแสงนั้นมีองค์ประกอบของธาตุอะไรบ้างครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าสเปกตรัมของแสงที่สะท้อนจาก Kamoʻoalewa มันมีความใกล้เคียงกับลักษณะของหินดวงจันทร์มากๆ โดยเฉพาะตัวอย่างหินจากภารกิจอพอลโล 14 ของอเมริกา และลูน่า 24 ของโซเวียตครับ โดยองค์ประกอบหลักๆที่พบเลยก็คือแร่โอลิวีนและไพรอกซีน ซึ่งก็เป็นแร่สำคัญบนดวงจันทร์ครับ และอีกหลักฐานที่ยืนยันเรื่องนี้เพิ่มเติมเลยก็คือสเปกตรัมการสะท้อนแสงของ Kamoʻoalewa เนี่ยจะเห็นว่าที่ช่วงความยาวคลื่นยาวจะมีความชันมากครับ และช่วงที่คลื่นยาวก็คือแสงสีแดงหรือว่าอินฟราเรดใช่ไหมครับ เราก็เลยเรียกความชันช่วงคลื่นยาวนี้ว่า red slope แล้ว red slope ที่ชันแบบนี้ก็แปลว่ามันสะท้อนแสงในช่วงคลื่นยาว หรือว่าสีแดงจนถึงอินฟราเรดได้ดีกว่าคลื่นสั้น หรือว่าสีน้ำเงินจนถึงสีม่วงครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็คล้ายกับตัวอย่างหินจากที่ราบสูงบนดวงจันทร์ และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เปรียบเทียบสเปกตรัมนี้กับสเปกตรัมของดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นใกล้โลก และก็อุกกาบาตที่ตกลงมายังโลก อีกมากมายหลายตัวอย่าง และพบว่าสเปกตรัมการสะท้อนแสงของ Kamoʻoalewa ไม่เหมือนกับใครเลย นอกจากหินจากดวงจันทร์ครับทำให้ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่า Kamoʻoalewa ไม่น่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มาจากแถบดาวเคราะห์น้อยเหมือนกับดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นครับ แต่น่าจะเป็นเศษหินที่หลุดออกมาจากผิวดวงจันทร์มากกว่า แต่ปัญหาสำหรับสมมติฐานนี้เลยก็คือ การที่เศษหินหนึ่งชิ้นจะกระเด็นออกมาจากดวงจันทร์ และโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในวงโคจรที่ใกล้เคียงกับโลกแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยครับ นักวิทยาศาสตร์ได้จำลองเหตุการณ์นี้ด้วยคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง แล้วพวกเขาก็พบว่า หากเกิดมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ 1.5 จนถึง 2 กิโลเมตร พุ่งชนดวงจันทร์ด้วยความเร็วสูง แรงปะทะนี้จะสร้างหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์และทำให้เศษหินกระจายออกมามากมาย โดยเศษหินส่วนใหญ่จะตกกลับลงไปบนดวงจันทร์ หรือไม่ก็พุ่งออกสู่อวกาศอันไกลโพ้น แต่มันจะมีเพียงบางชิ้นเท่านั้นที่จะกระเด็นออกมาด้วยมุมที่เหมาะสม และความเร็วที่เหมาะสมทำให้มันเข้าสู่วงโคจรรอบดวงอาทิตย์พอดี และกลายเป็น QuasiSatellite ร่วมทางกับโลกแบบ Kamoʻoalewa ได้ แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้มันน้อยมากๆครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เอาตัวเลขที่คำนวณได้นี้ ไปค้นหาว่าหลุมอุกกาบาตหลุมไหนบนดวงจันทร์ที่เข้าข่ายที่จะเป็นเหตุการณ์นี้ครับ ซึ่งพวกเขาก็พบว่าหลุมอุกกาบาต GiordanoBruno น่าจะเป็นแหล่งกำเนิดของ Kamoʻoalewa นี่แหละครับ หลุมอุกกาบาตนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 22 กิโลเมตร อยู่บริเวณขอบด้านไกลของดวงจันทร์ เชื่อกันว่าเพิ่งก่อตัวขึ้นเมื่อราวๆ 1 จนถึง 10 ล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่ามันยังใหม่มากๆในทางดาราศาสตร์นะครับ โดยอายุของหลุมอุกกาบาตนี้ก็สอดคล้องกับอายุโดยประมาณของ Kamoʻoalewa ที่วิเคราะห์จากสเปกตรัมและการผุกร่อนของพื้นผิวเลยครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ได้สร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และพบว่าการชนที่สร้างหลุม GiordanoBruno มันสามารถดีดเศษหินดวงจันทร์ให้ออกสู่อวกาศเป็นจำนวนมากได้ แล้วในจำนวนนี้ก็จะมีบางชิ้นที่มีขนาด ความเร็ว และทิศทางที่เหมาะสมที่สามารถเข้าสู่วงโคจรแบบ QuasiSatellite ได้จริงๆครับ หรือก็คือจากข้อมูลทั้งหมดที่มีมันก็มีแนวโน้มสูงว่า Kamoʻoalewa ก็คือเศษหินที่กระเด็นออกจากดวงจันทร์จากการปะทะที่สร้างหลุมอุกกาบาต GiordanoBruno นั่นเองครับ แล้วเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปี 2025 หรือ 2 วันก่อนตอนที่อัดคลิปนี้ ประเทศจีนก็ได้ปล่อยยานสำรวจอวกาศ Tianwen2 ออกนอกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภารกิจของมันก็คือการเก็บตัวอย่างจาก Kamoʻoalewa กลับมาสู่โลกให้ได้ในปี 2027 ก่อนที่มันจะไปสำรวจดาวหางดวงอื่นต่อครับ ถ้าในเวลานั้นเรามีตัวอย่างของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้แล้ว เราก็น่าจะฟันธงได้เลยว่ามันเป็นหินที่กระเด็นออกมาจากดวงจันทร์จริงหรือเปล่า ถ้าใครมาจากอนาคตในปี 2027 แล้วมาดูคลิปนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าผลตรวจตัวอย่างจาก Kamoʻoalewa เนี่ยสรุปได้ว่ายังไงครับ และถ้ามันมาจากดวงจันทร์จริงๆ นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ NearEarthObjec ที่มีต้นกำเนิดมาจากดวงจันทร์ครับ แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นนะครับ อย่างเช่นดาวเคราะห์น้อย 2024 PT5 ที่เราพบว่ามันก็อาจมาจากดวงจันทร์ได้เหมือนกันครับ แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ถูก confirm ยังต้องศึกษาต่อไปครับ โอเค ตอนนี้เราพอรู้แล้วว่าเจ้าดาวกึ่งบริวาร Kamoʻoalewa เนี่ยมันมาจากไหน เรื่องถัดไปเลยก็คือแล้วมันจะไปไหนต่ออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามันจะเสถียรอยู่ในวงโคจรแบบ QuasiSatellite แบบนี้ไปอีกราวๆ300 ปีก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นการโคจรแบบ Horseshoe Orbit อีกประมาณ100 ปีแล้วก็สลับกลับมาเป็น QuasiSatellite ใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณได้ว่าวัฏจักรนี้น่าจะอยู่ได้อีกประมาณหลักแสนจนถึงหลักล้านปีเท่านั้นก่อนที่มันจะเสียสมดุลแล้วหลุดออกจากวงโคจรใกล้โลกในที่สุดครับแล้วมันจะหลุดออกไปไหนจากข้อมูลที่ผมหามาได้บอกว่าเรื่องนี้คำนวณได้ยากมากๆครับเพราะว่ามันมีตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้เยอะเกินไปรวมถึงช่วงเวลาในอนาคตที่จะคำนวณเนี่ยมันก็ไกลเกินไปครับนักดาราศาสตร์ก็เลยตั้งสมมติฐานความเป็นไปได้ถึงจุดจบของ Kamoʻoalewa ออกเป็น4ฉากทัศน์หลักๆดังนี้ครับฉากทัศน์ที่1ถูกดีดออกจากระบบสุริยะเมื่อแรงรบกวนจากดาวเคราะห์ดวงใหญ่หรือปฏิกิริยาแรงโน้มถ่วงถูกสะสมมากพอวงโคจรของ Kamoʻoalewa อาจถูกเหวี่ยงออกจากโซนใกล้โลกและถูกขับออกจากระบบสุริยะไปกลายเป็นดาวเคราะห์นอกระบบไปตลอดกาลครับ ฉากทัศน์ที่ 2 โคจรเข้าหาดาวเคราะห์ดวงอื่น ในบางกรณีมันอาจเปลี่ยนเส้นทางจนถูกแรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นจับไว้หรือเปลี่ยนวงโคจรกลายเป็นดาวบริวารชั่วคราวของดาวเคราะห์ดวงอื่นครับก่อนที่จะถูกขับออกไปจากระบบสุริยะอีกครั้งในอนาคตอันไกลครับ ฉากทัศน์ที่ 3 ชนกับดวงอาทิตย์ หากแรงรบกวนและปฏิกิริยาโคจรเกิดขึ้นซ้ำๆในระยะยาววงโคจรของมันอาจเบี่ยงเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆและสุดท้าย Kamoʻoalewa อาจจะถูกดึงดูดเข้าสู่ดวงอาทิตย์และสลายกลายเป็นฝุ่นละอองไปครับ ฉากทัศน์ที่ 4 พุ่งชนโลกหรือดวงจันทร์แบบจำลองบางแบบคาดการณ์ว่าในระยะเวลาอันไกลโพ้นในอนาคตที่ไกลมากๆในระดับ100ล้านปีมันมีความเป็นไปได้ว่า Kamoʻoalewa จะพุ่งชนโลกหรือว่าดวงจันทร์ของเราอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์นี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆครับโอกาสต่ำมากๆและกว่าจะเกิดขึ้นก็อีกประมาณหลายล้านจนถึงหลายร้อยล้านปีข้างหน้าและหากเกิดขึ้นจริง Kamoʻoalewa เนี่ยมันก็มีขนาดเล็กมากๆหรือประมาณ 40-100 เมตรเท่านั้นขนาดประมาณเทพีเสรีภาพชิ้นส่วนส่วนใหญ่ของมันเนี่ยจะมอดไหม้ในชั้นบรรยากาศหรือถ้าเหลือหล่นถึงพื้นก็น่าจะส่งผลกระทบไม่เยอะครับอย่างมากก็คาดการณ์ว่าน่าจะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ทางกุสกาอีเวนต์ในไซบีเรียเมื่อปี 1908 มันจะไม่ใช่เหตุการณ์สิ้นโลกเหมือนที่เคยกวาดล้างไดโนเสาร์ในอดีตครับ ซึ่งในอีก100ล้านปีข้างหน้าเนี่ยตอนนั้นมันจะยังคงเหลือมนุษย์อยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับผมว่าเราคงไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนในช่วงเวลาปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้หรือก็คือประมาณกลางปี 2025 นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่ามันไม่มีอันตรายต่อโลกครับ จากข้อมูลล่าสุดที่นักวิทยาศาสตร์คำนวณได้ ก็ยืนยันชัดเจนว่า Kamoʻoalewa ไม่มีโอกาสชนโลก หรือก่อให้เกิดอันตรายใดๆกับโลกในช่วงเวลาพันปีหรือหมื่นปีข้างหน้านี้แน่นอนครับ ด้วยระยะห่างจากโลกก็อย่างน้อยราวๆ 12 เท่าของระยะจากโลกจนถึงดวงจันทร์ และมันก็มีขนาดเล็กมากๆ ทำให้มันไม่ถูกจัดเป็นวัตถุใกล้โลกที่เป็นอันตราย หรือว่า potentially hazardous asteroid ตามนิยามโครงการเฝ้าระวังดาวเคราะห์น้อยของ NASA ครับ แล้วการศึกษาวัตถุอย่าง Kamoʻoalewa เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราจะได้ไขปริศนาของวัตถุลึกลับเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่จะช่วยให้มนุษยชาติเข้าใจกลไกและพลวัตของวัตถุใกล้โลกได้ดียิ่งขึ้น เราอาจจะได้ค้นพบว่าดาวเคราะห์น้อยดวงเล็กๆ สามารถเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์บางอย่างที่เฉพาะเจาะจง เช่น การชนขนาดใหญ่บนผิวดวงจันทร์ แล้วเศษชิ้นส่วนของมันก็สามารถเข้าสู่วงโคจรที่ซับซ้อนแบบ QuasiSatellite ได้ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถประเมินประชากรวัตถุใกล้โลกว่ามีเศษชิ้นส่วนที่เกิดขึ้นจากดวงจันทร์ หรือว่าดาวเคราะห์อื่นๆ ซ่อนตัวอยู่มากเพียงใด แล้วการเปลี่ยนแปลงวงโคจรที่สลับไปมาระหว่าง QuasiSatellite กับ Horseshoe Orbit ก็จะเป็นตัวอย่างสำคัญที่ทำให้เราเรียนรู้ผลของแรงโน้มถ่วง และการรบกวนกันระหว่างดาวเคราะห์และวัตถุเล็กๆ ในระบบสุริยะได้ครับ รวมถึงข้อมูลสเปกตรัมและตัวอย่างที่อาจได้จาก Kamoʻoalewa ทำให้เราสามารถศึกษากระบวนการผุกร่อนจากอวกาศ หรือ Space Weathering ทั้งจากการสัมผัสกับรังสีคอสมิก ลมสุริยะ และการพุ่งชนของฝุ่นอวกาศ ที่จะส่งผลต่อพื้นผิวของวัตถุต่างๆ ได้ในสภาวะแวดล้อมจริงที่ต่างจากตัวอย่างหินที่วางอยู่บนดวงจันทร์ครับ ซึ่งเราสามารถต่อยอดได้ในทางวิศวกรรม วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นจะต้องขึ้นไปอยู่บนอวกาศเป็นเวลานาน เราจะทำยังไงให้มันไม่ผุกร่อนครับ อย่างเช่น สถานีอวกาศระยะไกล ที่อาจจะทำเป็นจุดพักจอดยาน หรือจุดติดตั้งอุปกรณ์ส่งสัญญาณสำหรับภารกิจสำรวจอวกาศห้วงลึกในอนาคตได้ การไขปริศนาเศษหินจากอวกาศเพียงหนึ่งชิ้น อาจจะทำให้พวกเราเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสุริยะ และอาจจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่เพิ่มองค์ความรู้ ที่จะนำพาพวกเราเข้าสู่ยุคแห่งการสำรวจอวกาศในอนาคตก็ได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของ Kamoʻoalewa ดวงจันทร์ดวงที่ 2 ของโลกเราครับ แต่จริงๆ ถ้าเราฟังจนจบก็คงรู้ว่าเราไม่นับมันเป็นดวงจันทร์นะครับ แต่มันเป็นดาวกึ่งบริวารมากกว่าครับ แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็เช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังอย่าลืมกดด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ และเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่เราจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกในอนาคตครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ โดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่าตัวค่ากาแฟของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ